รถคันนี้มีปัญหาเรื่องเบรกนะครับ เบรกไม่ค่อยจะอยู่นะ คือถ้าวิ่งมาเร็วๆนะแล้วเหยียบเบรกเนี่ย เหยียบครั้งแรกเนี่ยพอได้อยู่นะ พอเหยียบครั้งต่อไปเนี่ย มันเหมือนกับลมมันหมดนะครับ ก็มีการใส่หม้อลมช่วยเข้าไปนะ แล้วเปลี่ยนหม้อลมไปแล้วนะ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยซึ่งจะทำการใส่เข้าไปก็คือตัว มอเตอร์แวคคัมเบรกนะครับ ซึ่ง ผม ได้ทำการทดสอบ มา 2-3 คันแล้วนะ 2-3 คันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาใส่ ในตัวของ Toyota Vigo ด้วยนะครับ คันแรกที่ใส่เนี่ยผมใส่เป็นเครื่องที่มีเทอร์โบนะครับ แล้วก็ทำการ test ทดสอบนะครับ จนมั่นใจว่าโอเคมันช่วยได้นะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมก็จะทำตาม แบบของ รถที่ผมใส่เข้าไปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่ง การใส่ครั้งนั้นนะผมไม่ได้รีวิว เพราะว่า เพราะต้องอยู่ในขั้นตอนในการ test นะ เพราะผมใส่ในรถของผมเองนะครับ แล้วก็มีการ test จนมั่นใจว่ามันทำงานได้นะครับ ผมจึง ทำการ ถ่ายให้มาดูนะครับ ซึ่ง ตัวหม้อลมแวคคัมเบรกเนี่ย เป็นการช่วยนะ ช่วย เครื่องยนต์นะ คือเครื่องยนต์ รถที่ เบรกมีปัญหาเนี่ย มันจะใช้ แรงดูดของท่อร่วมไอดีนะครับ ดูดเอาแผ่นไดอะแฟรมของตัวหม้อลมเบรกนะครับ ซึ่งหม้อลมเบรกเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นใช้เป็นชั้นครึ่งนะ แต่เนื่องจากว่าระบบเบรกของเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมก็เลย แนะนำนะให้ใส่เป็น มอเตอร์แวคคัมเบรกนะครับ ซึ่ง รถไฟฟ้าเนี่ย รถรุ่นใหม่ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย เขาไม่มีเครื่องยนต์นะ เขาไม่มีท่อร่วมไอดี ซึ่งท่อร่วมไอดีเขาจะสร้าง แรงแวคคัมเบรกนะครับ แล้วก็ทำการ แปลงเป็น ตัวมอเตอร์แวคคัม เพื่อจะทำการดูด แผ่นไดอะแฟรมของ หม้อลมเบรกนะครับ เป็นการช่วยเบรกให้มันนิ่มขึ้น ให้มันอยู่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สตาร์ทเครื่องจะสังเกตนะเพื่อนเพื่อนลองดูนะ หรือว่าเคยลากรถนะ เคยจูงรถเนี่ย รถที่ไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ย ระยะเบรกเนี่ย จะมีความลึกมากนะ ก็คือต้องใช้แรงเบรกเยอะมากนะ แต่ถ้าเครื่องยนต์มันติดเครื่องได้นะ เราเหยียบเบรกเนี่ย มันจะนิ่มลงนะ แล้วก็ การเบรกมันจะดีขึ้นนะนั่นคือหลักการนะครับผมก็จะต้องใช้ตัว มอเตอร์แวคคัมเบรกเข้ามาช่วยนะครับมาช่วยโดยการต่อ เป็น อนุกรมกันไปเลยนะคือต่อเป็นส่วนหนึ่งเข้าไปนะ ในตัวของ ตัวท่อร่วมไอดีด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือมันจะทำงานพร้อมกับ เครื่องยนต์ติดเครื่องด้วยแล้วก็ เวลาเบรกเนี่ยตัว มอเตอร์แวคคัมเบรกก็จะทำงานด้วยนะ ประมาณว่าเป็น Russian style นะก็คือรัสเซียสไตล์นะครับ คือรัสเซียสไตล์เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบ เป็น2อย่างนะ เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะทำซ้อนออกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าระบบใดระบบหนึ่งมีปัญหาอีกระบบหนึ่งก็ยังทำงานได้นะอย่างเช่นเวลาเขาต่อรีเลย์นะเขาก็จะต่อ2ตัวซ้อนกันนะครับตัวหนึ่งเสียอีกตัวหนึ่งก็ยังทำงานนะหรือว่าสมัยก่อนเนี่ย รถที่วางเครื่องที่เป็นเครื่องคาบูมาเป็นเครื่องหัวฉีดเขาก็ใส่เป็นปั๊มติ๊กเป็น2ลูกนะ ลูกหนึ่งเสียก็ สับมาอีกลูกหนึ่งหรือว่า ให้มันทำงานทั้ง2ลูกนะลูกใดลูกหนึ่งเสียก็ อีกลูกหนึ่งก็ทำงานนะอันนั้นคือแบบ Russian style หรือว่ารัสเซียสไตล์นะ ผมก็ทำแบบนั้นนะแบบนั้นเพราะว่าจะช่วย ในตัวของ เบรกให้มันดีขึ้นนะ โดยการติดตั้ง มอเตอร์แวคคัมเบรกเข้าไปในระบบนะแล้วก็เดินสายลมนะสายลมนะ ในระบบเบรกที่เป็นรถเทอร์โบนะ เวลา เครื่องยนต์ติดเครื่องเนี่ยมันจะเกิด vacuum นะก็จะมีแรงดูด เข้ามาที่ ตัวท่อร่วมไอดีมันก็จะทำให้แผ่นไดอะแฟรมเนี่ย เตรียมตัวที่จะทำงานนะพอเราเหยียบเบรกมันก็จะช่วยผ่อนแรงเบรกเรานะ เราไม่จำเป็นต้องใช้แรง ในการเหยียบเบรกแรงๆนะ เพราะว่าตัวแผ่นไดอะแฟรมเนี่ย มันถูก แรงดูดของเครื่องยนต์นะ ดูดเพื่อจะเตรียมพอเราแตะเบรกนิดเดียวนะแผ่นไดอะแฟรมก็จะมีการเคลื่อน ตัวของกลไกที่อยู่ข้างในนะไป ยันกับ ตัวแม่ปั๊มเบรกนะทำให้การฉีดของน้ำมันเบรกเนี่ย ทำด้วยความ ไม่ต้องใช้แรงมากนะ ทำงาน โดยไม่ต้องใช้แรงมากแต่ถ้าเครื่องยนต์ดับเนี่ยเราจะใช้แรงมากนะในการเหยียบเบรกนะ ที่จะทำให้รถเราหยุดได้นะนั่นคือ หลักการง่ายๆนะเป็นการบอกเล่าง่ายๆนะให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ ส่วนมอเตอร์แวคคัมเบรกนะมันก็จะทำงานนะโดย เราป้อนไฟ 12 โวลต์นะเข้าไปแล้วก็มี มีไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวมอเตอร์ก็จะทำการ ปั่นหรือว่าทำการ สร้างแรง vacuum นะก็เหมือนกันนะแต่การสร้างแรง vacuum ของ มอเตอร์เบรกเนี่ยมันจะมี เสถียรกว่า ของเครื่องยนต์นะของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะ ถ้าเร่งเครื่องมากมันก็ยิ่งดูดมากนะเร่งเครื่องเบามันก็ดูดเบานะมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะ เราก็จะต้องใช้ตัววาล์ว วาล์วเบรกนะครับ หรือว่า one way valve นะมันเดินทางข้าง ทางเดียวอย่าให้มันเดินทางสองทางอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบนะ เครื่องยนต์ อันนี้เราพูดถึงเครื่องยนต์ NA ก็คือเครื่องยนต์ไม่มีระบบ อัดอากาศใดๆทั้งสิ้นมีแต่ระบบ VVTi หรือว่าระบบ VTEC หรือว่าระบบ MIVEC หรือว่าระบบ Valve Node นะครับ อันนี้เราพูดถึง NA กันนะครับพวกนี้มันจะมีการสร้างแรง vacuum นะตอนเราเร่งเครื่องแรงๆยิ่งสร้างแรง vacuum ข้างในยิ่งมากขึ้น ก็จะทำให้เบรกเนี่ย ผ่อนลงหมายถึงเราใช้แรงในการเหยียบเนี่ยน้อยลงนะเบรกก็ทำงานได้เต็มที่นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะเกิด vacuum ในท่อร่วมไอดี แต่พอเวลาเราใส่เกียร์มี load เนี่ย จาก vacuum เนี่ยมันจะกลายสภาพเป็น แรงดันก็คือ press นะ ตอนติดเครื่องเนี่ยมันจะเป็น vacuum นะตอน พอมี boost ของเทอร์โบเข้ามาเนี่ยก็ประมาณใส่เกียร์1ปุ๊บเนี่ย แล้วเราเหยียบออกไปเนี่ยก็ประมาณ 2,500 รอบเนี่ยก็จะเริ่มเป็น press แล้วนะเป็น press ก็คือเป็นแรงดัน ฉะนั้น เวลาหม้อลมเขาทำงานเนี่ย ตัวของหม้อลมเนี่ยจะเกิดการต้านกันอย่างหนักเลยนะก็มันก็จะสร้างแรงดันที่อยู่ข้างในเนี่ยได้ไม่ดีฉะนั้นเขาจะต้องมีวาล์วการกลับที่อยู่ข้างในสายหม้อลมนะสายลมนะ มันจะป้องกันนะไม่ให้แรงเพสเนี่ย ไป กดแผ่นไดอะแฟรมทำให้เบรกเราไม่ดีขึ้นนะ อันเหมือนกันนะครับผมก็จะใช้หลักการนี้เข้ามาใช้กับตัวมอเตอร์ vacuum brake นะครับซึ่ง ในการ ติดตั้งมอเตอร์ vacuum brake เนี่ยผมก็จะทำการ ใส่รีเลย์เข้าไปด้วยนะแล้วก็ใช้ไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่โดยผ่านฟิวส์นะเข้ามานะ ซึ่งวิธีการของผมเนี่ยผมจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ระบบไฟที่อยู่ข้างในรถเพียงแต่ใช้ระบบไฟ เบรกนะเส้นเดียวนะ เปรียบเสมือนว่าเราเพิ่ม หลอดไฟเบรกอีกดวงหนึ่งก็คือตัวรีเลย์นะเพราะมันกิน กระแสและกินแอมป์น้อยมากนะแล้วก็เราก็ผลักภาระให้เป็นหน้าที่ของรีเลย์นะครับ เพื่อจะทำการ เป็นสะพานไฟจากไฟ 12 โวลต์ที่เป็นไฟแบตเตอรี่นะ เข้าไปที่มอเตอร์เลย เพื่อจะทำให้มอเตอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะโดยที่เราไม่ดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้ามาดึงไฟเบรก นะ เข้ามาตัวมอเตอร์ vacuum เบรกนะครับ เดี๋ยวเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เกิดมอเตอร์มีการช็อตหรือว่ามีการโหลดมากเนี่ยฟิวส์ขาดเดี๋ยว เพื่อนๆจะเลื่อนคันเกียร์ลำบากเพราะว่า สวิตช์ไฟเบรกเนี่ยเขาก็จะมีการไดไปที่ตัวของด้ามคันเกียร์ด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่ ผมก็ต้องคิด เดินไว้ล่วงหน้านะโดยการใช้เดินไฟ main 12 โวลต์นะผ่าน ฟิวส์นะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟเบรกนะเราก็จะต้องทำการ tap ตัว ไฟเบรกนะนี่ฮะสวิตช์ไฟเบรก โดยการใช้ test lamp นะเข้าไปจี้ ดู test ดูว่าไฟไหนเป็น เส้นไฟนะไฟไหนเป็นเส้นไฟที่ ส่งไปที่ไฟเบรกนะเราก็จะใช้เส้นนั้นก็คือเส้นสี เขียว คาดขาวนะถ้าสีเขียวล้วนจะเป็นไฟ IG ที่มาจากแผงฟิวส์นะ ตัวนี้ ไม่ใช่ IG เนี่ยมันเป็นไฟตรงเนาะไฟตรงมาจากแผงฟิวส์นะโดยการผ่านฟิวส์มาก่อนแล้วนะเพื่อป้องกันก่อนเสียหาย อันนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นมอเตอร์ vacuum เบรกนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ test ทดสอบโดยการเหยียบเบรกนะมันจะมีเสียง ในการทำงานเบาๆนะเดี๋ยวฟังเสียงนิดหนึ่งครับ นั้นผมก็ทำการ test ทดสอบนะ ผลปรากฏว่าเบรกดีขึ้นมากเลยนะดีขึ้นมากเพราะ คันนี้เตรียมตัวที่จะใส่เทอร์โบแล้วนะแล้วก็มีการ จะทำการปรับ map ของ กล่องนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเป็นอีก EP หนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเตรียมตัว ยัดเทอร์โบเข้าไปนะแล้วก็ทำเป็น แบบฉบับของผมเลยนะฮะคือสูตรของผมเลยนะฮะสูตรสมัย10 ปีที่แล้วนะฮะที่ผมเล่น รถ drag นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามายัดใส่ในรถคันนี้นะอันนี้ก็ทำเผื่อไว้นะอ้อ ตัวปลั๊กที่เข้ามอเตอร์เนี่ยทำเป็นปลั๊ก3ทางเพื่อนๆเห็นนะอันนั้นผมเตรียมตัวที่จะใส่ตัว pressure switch นะเพื่อทำการ drop ของตัวมอเตอร์ แวคคัมด้วยนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้อง ติดตาม รอชมในตอนต่อไปว่าผมจะทำแบบไหนนะคือระบบเบรกดีขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ อัพให้มันดีขึ้นกว่าเดิมคือจะไม่ให้มอเตอร์เนี่ยทำงาน พร่ำเพรื่อนะคือทำงานแบบ เยอะเกินไปนะคือเราจะต้องมีการ ติดตั้ง pressure switch เข้าไปเพื่อจะทำการ วัด ระบบภายในนะครับว่าเป็นยังไงนะก็ติดตามมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ